สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้า Civic EG 92 สี่ ประตูนะครับ รถสวยๆกันเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ สีเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับ บอกว่าครับคันนี้รถเก็บสภาพมาแล้วนะครับ เดิมๆโรงงานตัวไทยนะครับ แต่ก็มีของแต่งตัวนอกบ้างนะครับ ภายในสะอาดเดิมๆเลยนะครับ ภายในไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆนะครับ สติกเกอร์ข้างประตูยังอยู่ครบหมดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะวิ่งทางไกลได้สบายนะครับ เครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดหก ดี สิบหก แคมเดียวนะครับ วีเทค นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รถพร้อมใช้งานห้องเครื่องแห้งๆกันเลยนะครับ สภาพสวยๆช่วงล่างดีนะครับ รถไม่เคยจมน้ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ สภาพแบบนี้นะครับหายากมากนะครับ รถมีเยอะแต่สภาพเดิมๆโรงงานมีน้อยนะครับ รถเก็บรักษามาดีนะครับ ท้ายสวยๆกันเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ